กูจะอัดแล้วนะ
อ่ะเข้าเกมแล้วเหรอ
ฮะเข้าแล้วเนี่ย กูจะอัดแล้วนะ
เออ
โตขี้โกงไอ้โตใช้โตขี้โกงไอ้เหี้ย
กูอัดจริงเอ้ย เฮ้ยทำไมอ้าวทำไมภาพแม่งอ้าว
อ้าวไม่ได้อ่านแล้วมึง
อัดอยู่
เอาละ
แต่แค่กูสงสัยว่าทำไมแม่งเลื่อนไม่ได้วะ
อะไรเลื่อนไม่ได้หน้าจอนะ
ฮะแม่งเนี่ยเอาเมาส์ชนแล้วแม่งเลื่อนไม่ได้เอาชิปหายแล้ว ชิป
มึงกด F
หายแล้ว
มึงกด F8 แล้วอาทิตย์อะ
F9
เก้า
F9 เออมึงตั้งเป็น F อื่นเว้ยเพราะว่า F9 มันจะเป็นขอบแดงๆขึ้นมา
ชิปหาย กำ
นะอีฟ
มา
จริงๆมา
มาใหม่ มาใหม่ อัดไปแล้ว ชิปหายกด
สวัสดีครับนี่คือช่วงรายการโต้คำเมนเนี่ย
อะไรของมึงอะเอาเวลาเอาไอตรงที่อัดไอห่าไอ FPS แม่งบังเวลาอีกก็เล่นไปกี่นาทีแล้ว
เอ้ามันมีตั้งให้หลบได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ใช้แฟบอัดเข้าใจฮะเข้าใจไหม
เอ้าซวย
เอายิงออกไปทำเพื่อ
ยิงไปแล้ว
อะไรอะ
ซวยแล้วซวยแล้ว
อะไรอะ อ๋อ อ๋อ
เตรียมหาตำแหน่งยิง
อ๋อ
อย่ามาใกล้กูนะ
อ๋ออ๋อ เจ็บโอ้โหครึ่งหลอด
นี่
จัดการตัวตรงที่ยิงหลบตรงหน้ามันเวลายิงอ่ะ
เอา
รอเป็นสองกูนานแล้ว เยสลิงเอาเวลคอป
เกือบตาย เอา จะกลับก็กลับไม่ได้
เหมือนมันรู้
ชิบหายแล้วกลางเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเยอะเยอะ โอ้ยเยอะเยอะโอ้ย
ระวัง
โอ้ย เกือบตายแม่งเวล4แล้วกูยังเวล2อยู่เลยอะไรกันน่ะ
เอื้อ ชโล มีเงี้ยเฮีย
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่า อย่า รอมิเนียนเข้ามา
อยู่กันนิ่งเลย โอ้ยสโล
มันวาด
ทีมเอาทีมโอ้แล้วมานาแม่งไม่ค่อยจะหมดเลยนะยาง ยาง ยางจะเข้ามาใกล้ยางจะโยน
อีฟนี่อีฟ
กูหลบได้
วางไว้แถวเนี้ยแถบ
กูหลบได้ เออแม่งเวล 5แล้วโคตรเร็วเลย
มันวางแถบอยู่กับป้อมมันวาง
แน่
ต้องมันใส่แล้ว
แน่
โอ้ยเกือบ
กูเพิ่งเวล3เองอ่ะ
น่าสงสาร
มีหวาดปะ
ไอ้เหี้ยแม่งสตันกูอุ้ย
อย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปเด้
เกือบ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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเถอะมึงเดี๋ยวก่อนเถอะมึง เดี๋ยวก่อนเถอะมึงมามึงมา
เดี๋ยวปอแจก
มึงเข้ามามึงเข้ามา <laughs> มึงเข้ามา
อะไรวะหลบแล้วยังโดนอีกเหรอ
ธรรมดาที่ไหน จะเครียดเลยกูก็เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยกลับบ้านเลยอย่างนี้กลับบ้านเลย
โอ้
ยืนหลังแถบไปดิ
โอ้หายเว้ย
ข้างล่างข้างล่าง
หายเว้ย
ไปแล้วเนอะ
โอ้ยโทษ
เอาเราไม่มีตังค์ออกซื้อยาแป๊บนึง โอเคเนี่ยแหละโอเค ข้างล่าง โอ้เอาแล้ว
เอานะเอานะเอานะ
บิดแข้งทำไรบิดแข้งต่อยไปแล้วบิดแข้งตายเคสลีนยังไงเนี่ย
แช่แผนในบิ๊กด้วย
เคสลีนยังไงเคสเอายืนแรกกับจริงไปแล้ว headshot อย่างนี้ minion ยิงเอามี barrier ชิบหายแล้ว
แปดไปดิ เย็ดมาเลย
ชิบหายแล้ว
ยิงยิงยิงสกิลหนึ่ง
ชิบหายแล้วโอ้โห
เย้
จริงเราไม่ธรรมดา
โอ้
ไม่ธรรมดา
ยไปแล้ว
ดีมากอีฟไม่เอาบิ๊กเอสอา
ล่าเริงเลยจริงเอาไม่ยังไม่กลับบ้านยังไม่กลับบ้านเลือดเหลือไม่ถึง100ยังไม่กลับบ้านด้วย
เดี๋ยวได้เคลียร์มินเนี่ยนก่อน
เอา Syndra หายเอาตรงกลางตรงกลาง Syndra หาย
สวยแล้ว
อย่างนี้ก็เหลาป้อมนี่ครับ
กลับบ้านไปออกของก็มินเนี่ยน
เราจะเหลาทันปะวะแม่ง minion มาแค่เนี้ย Syndra หายจริงนะเนี่ยทำไมมันไม่มาเลยวะ
กลับหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าแม่ง ไม่ใช่ว่ามันหลุด Syndra AFK
ร้องดิครับ
ก็ชืบ
เดี๋ยวตามหา
ไม่โดน โอเคมาละโอ้ไปเอาบูเขาไปเอาบูมา โอ้เขามี
ความจริงเขาจะลงมาล่างแหละ
ไม่แม่งมี ulti ด้วยเนี่ยประเด็น เอากูก็มี ulti
มาแล้ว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  วางไว้ตรงนี้
ตายซะตายซะตายไหม yes ได้อีกแล้ว โอ้โหเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอยู่ตรงลำโพงกูอุ้ยน่ากลัวไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง เฮ้ยอย่ากระโดดเฮ้ยไอ้สัตว์เฮ้ยตัวอะไรวะตกใจ
เป็นที่อะไร
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ตกใจ ได้บูครับฆ่าแล้วก็ได้บูด้วย ไปกลับเลย เอาข้างล่างข้างล่างมีมวยบิดแข้งทำไง เอาหูว้าวโอ้โหภาพแม่งลี
แกงก็ โอ้โห
เดี๋ยวก่อน
แม่งบาดมึงก็รู้เลยเนี่ย มาหรือเปล่า มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าลอยได้เหรอ
บิดแข้งรอดึงแล้วรอดึงแล้ว บิดแข้ง โอ้โหใครแหวนโอ้บิดแข้งดึงเคสลีนได้สวยงามเลย เอ้ยไม่ใช่เคสลีนดึงเคลดิโอ้โห
ว้ายเกือบตาย
เคสลีน ไอ้นี่ก็เหลาป้อม ฆ่าไม่ได้แต่มึงเหลาป้อมกูงี้
ไป
เดี๋ยวเธอ
เชี่ย
อยากตายเหรอฮะอะเจ๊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 ะอะเจ๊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 ะ
ซูมนี่ครับ
อ้าว
ติโอ้ยดีแล้วอีไกด์ไป
ข้างล่างฆ่ากันได้อีกแล้ว
ไม่รู้ตัวเลย
ก็นึกว่าเตะนึกว่าอีฟจะอันติ
ไม่เห็นเลือดเล่นอย่างมึนมากเลยตอนเนี้ย
Syndra นี่ก็ safe เหลือเกิน
ไม่เป็นไร
โอ้ย stun ใหม่
โอ้ยออก
stun กูทำไม
อ่ะ
โอ้ยแม่งตอดกูเหลือเกิน
ตายง่ายเหลือเกิน
บิ๊ก
ข้างล่างก็ตายอีก ชิบหายแล้วเอ้ยแต่ไม่เป็นไรเว้ยสกอร์คะแนนเรายังสวยงาม12
ตายคนละตัว
เอ้ย 11 11 2 มันก็ยังตามอยู่
เลล่าเป็นคนตาย
กระโดดแทงหนึ่งที stun โอ้ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงลูกบอลอยู่นู่นแต่กูอยู่นี่
เฮ้ยซื้อรองเท้าไปดีกว่า
อันนั้น
ไอ้เขียวทำกู
ตายตาย
มัน safe มากเลยเนี่ยเจอรอบนี้แล้วมัน safe มากเลยเนี่ย
มึงทำหัวมึงทำกูแปดหลบอ่ะ
เฮ้ย
แทง
มือแม่งเลย
โอ้โห ลูกบอลจริงๆมันก็โอ้โหแรงอยู่เหมือนกันนะ
ไม่
มาแล้ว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 
ตายซะมึงอะ
ไม่มีอันตินะ
เฮียเนาะ
เรียบร้อย เรียบร้อยกด ulti กด ulti กระโดดหลบได้ว่ะ
อย่าพาปั้นแข่งมวย
warp กลับตรงนี้เลยอะโชว์เหนือโชว์เหนือโอ้โหไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว กลับ
เดี๋ยวพี่วางเองไอ้เกือบวางแล้ว
อ่ะจึ๊ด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 ไอ้ห่าให้กูกลับบ้านเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเมาส์
เอ้ยเอ้ย เอ้ย ชิบหายแล้วกลับไม่ได้แล้วเฮ้ย มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเลยเพื่อน
วางที่เดิมอีฟ
เอาเพื่อน warp มาแล้วเพื่อน warp มาอย่างนี้เพื่อน warp มาอย่างนี้เอาเพื่อนแทง
วางไว้ที่เดิม
วางละ
เอาเวลคอร์ดก็ลงมา
วางไว้ตรงนั้น
หน้าแก
เวลคอร์ดก็มา
วางทับทำไมอ่ะ
ให้ก็ตัวเองบอกให้วางก็เลยวางอีกรอบ
วางไว้ที่เดิมก็คือตรงนี้
ข้างล่างเขาคุยอะไรกันวะนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้วางให้ทั้งสองอันกลัวมันหลุดเนี่ยนะ
เข้าเข้าเอาเอาเอา
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น
เกือบโดน
โต้นตีไปดิ
งาม งาม ulti กูไม่มีโอ้เวลคอร์ดแม่งยังยิงมาถึงอีก กลับเลย
ไม่แล้วก็ไม่ใช่แล้วโต้
เออ
เอาแล้ว ป้อมล่างก็คงจะ แตกไปเรียบร้อย
โอ้ยผมดูแล้วมาซับใครอ่ะ
นี
ยิง
่
ซับแม่งโคตรพูดมาก <laughs> เอาป้อมเลยอย่างนี้โอ้โหไทเดเมียมา ไทเดเมียมาแต่เขามี ulti
เฮ้ยกูอยู่เนี่ย
เราต่อ
เขาแทง
เฮ้ยเดี๋ยวเราแท็บก่อนดีกว่า
ไม่ยังไงมันก็ไปไม่ได้ถ้าโดนต่อยลอย
ทำไมข้างล่างมันโลกๆวะ
เออเป็นนักวางแผน
อีฟมันมาแล้ว
ยิงยิงยิงโอ้โห
มาแล้วมาแล้วกูมาเหมือนกันโอ้ยอีกไหน
เออ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปวิ่งดักแล้ววิ่งดักแล้ววิ่งดักแล้ว
ไง พอเราไปเถอะ
อือหือปลาแดก ปลาแดกกูของกูเออ
เย้เป็นไงเป็นไง
ทำไมกูอดเอ้ยมันมาอีกตัวหนึ่งแล้ว เออ เฮ้ยใครอะเฮ้ย กูเห็นนะ แทงเขาให้เอ้ยเอ้ยเต็ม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  ธรรมดาที่ไหน ต่อไปควรออกอะไรดีวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อตกใจ เฮ้ยเคลเคลข้างบนอือหือ เคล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  เคลไม่เอานะเคล โอ้โหกด ulti เลยเหรอ
กันตายไง
ไม่กด ulti เลยวะ
โอ้ยลุยเลยโต้
เอาแน่ๆไม่ต้องห่วง
โอ้โหสโล อีฟไปทำอะไรอีฟ
อือหือ
จังหวะนั้นรอดยากกว่าเพื่อน
งามงามเลย
เอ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 
อีฟไปไหนวะ
นี่อยู่ข้างหลังเนี่ย
เอ้า
เอ้าไม่ทันละถอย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 
นึกว่ามันจะฟื้นเข้าป่า
เพื่อนอยู่ข้างหลังแม่งยังไม่รู้ตัว <laughs> ชิบหาย
วางแถบไว้แถวเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่อะไร
ชิบหายแล้วโอ้โห
ตีออกเลย
ulti เวลคอร์ดนี่แม่งน่าตื่นเต้นมากเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ulti กูน่าตื่นเต้นกว่าเว้ย
เฮ้ยระวัง
แทงแทงขอเธอ <laughs> ได้ว่ะ <laughs> โดนปลาแดกโอ้ยสะใจ
เฮ้ยกูเล็งผิดตัวสวยแล้ว
เอาอันนี้มึงซูมใครเนี่ย
มากันในบิ๊กก่อนดิ
ซูมมั่ว ซูมมั่วแล้วจังหวะนี้งงเหมือนกันได้อีกตัวหนึ่งแล้วโอ้โหชุลมุนชุลมุน
โตโตโต
ชุลมุนนะวุ่นวายไปหมด
แถบบิ๊กที่เดิมด้วยขอที่เดิมไป
โหแต่มานากูหมดว่ะ
นี่ไง
ระวังระวังระวังเดี๋ยวไปเอาบูก่อนเดี๋ยวมา รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยเพื่อน
เดเมียมาแล้ว
ใครมา
ตายแล้วเพื่อนกู
โอ้โหตายอีกคน
คนอันเตียนะเมีย
โอ้โห
ยิงกระโดดถอยหลังหาดิ
อ้าวยังไงยังไงโอ้โหเคสลินก็ไม่น่ารอดเคสลินมีบาเรียแต่เทเลเมียยังตามอยู่เทเลเมียยังไงโอ้โห โอ้โห
เร็วขอดพอดีเลย
เวลคอร์ด ไม่น่ารอด ตรงกลางชิบหายแล้วมาเอาบูเนี่ยมาเอาบูเอา
รอดก็ไม่ใช่กูแล้ว
เดี๋ยว มึงใจเย็นดิอย่าเพิ่งรีบกันโอ้ยชิบหายแล้ว
โอ้โดนไม่งอ
หายแล้วเอ้ยแต่ว่ามีบัตรเวลปะวะเอายังมีอยู่
มี
เอา กูก็มัวแต่ซื้อของนะแม่ง ไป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 แตกช่างมันเพิ่งป้อมเดียว
แตกว่ะ
minion แม่งก็ดันมาเร็วๆ เดี๋ยวไปกันบนฮะ minion เยอะแยะ
ร้อยหนึ่ง
minion เยอะแยะเลยแทง เงินทั้งนั้น
ลิง
เงินทั้งนั้น
ขอตัวหนึ่ง
เป็นเงินเป็นทอง
บอกมันจะได้ยินไหมล่ะ
<laughs> ขอไม่ขอกูเอาไปแล้ว
แล้วจะไปขอเขาทำไมวะ นี่ต้องอย่างกูไม่ต้องขอใครแทงเอง
โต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 
ฮะ
เห็นไหม
เห็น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  แต่กูยังไม่ลงไปไง รอให้วุ่นวายกว่านี้ก่อนรอวุ่นวายกว่านี้เดี๋ยวกูจะหาจังหวะลาดฮิต
วุ่นวายแล้ว
ไปแล้ว
เอานี่ก็ได้
กำลังไปกำลังไปนี่เคี้ยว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 
เออนั่นกูมองไม่เห็น
ฮิวงะฮินาตะ
แปดวิโต้ไปอย่าเพิ่งออกไป
กูยังไม่ออกหรอกเฮ้ยแต่แม่งมาแล้ววะ
วางแถบไว้ตรงนี้แล้วกัน
อย่าดึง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 ไอ้นี่มันอันตีมันอมตะ เอาสวย
เฮ้ยเออน่ารัก
กูได้ว่ะ <laughs> ฉลามแดกอีกแล้ว
ห่วย
เอ้ย
โอเค
จะเอาไหม
ยีบางอัน
แม่งวอร์ดแม่งรู้โอ้ นี่ถ้ามึงดึงโดนทาดาเมียนี่ฮาเลยเนี่ย
ฮาดิเหียแผบไงเห็นไหมนั่นน่ะ
อ้าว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 
เป็นภาษานะเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าวถอยเลยแฟดเลยแฟดเลยกูกลัวตายฝั่งมันเยอะ
แต่นี้ทำไมอ่ะ
เสียโดยใช้เหตุเลยเนี่ยแฟดเนี่ย อ้าวไม่ทันจับกล้อง ไม่ทันจับกล้องเอทอกเอาไปแล้ว
อะไรวะ
ฆ่าแบบเงียบๆเลยซุ่มเงียบ ซุ่มโจมตี เอ้า
ต้องอยาก
ระวังระวังระวัง
แค่เฮ้ย
อย่าอย่าอย่า
ยิงตีไม่ยิบยิบยิบเลงอี
อย่าอย่าใช้อย่าใช้อย่าใช้แม่งมีตัวบังเต็มเลย
ไปด้วย
อย่าซูมอย่าซูม
โอ้ยจะ ไปแล้ว
เรียบร้อย โอ้ยแต่กูก็ตายว่ะไอ้เหี้ยกูหิวโอ้
ไอ้กูบอกว่าอย่าใช้
โอ้ย
ย ไม่เหลือ
ไม่รู้
ยิงถอยหลังนะลูก
ซูมแล้ว
ซูมเลย
แต่ก็ไม่ตายซูมแบบเปล่าประโยชน์
ซูมไปงั้นแหละ
ข้างบนนี้ก็ลอยป้อมไปอีกเรียบร้อยนี่เราเล่นกันไปกี่นาทีแล้ววะเนี่ย
20
20เองเหรอ
อืม
20ดันได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆ
โอ้ยมันเราเกิดได้แหละ
เฮ้ยกูเกิดเฮ้ย <laughs> กูพูดอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ยมึงก็แค่รัด support เท่านั้นแหละ
โอ้ย
ลาดอะไรแล้ว support มึงจะเอา kill ไปทำเหี้ยอะไร ฮะ แล้วมึง support มึงไม่ต้องห่วง kill หรอก
มึงไม่ห่วงกูแล้วกูทำใจตั้งแต่กูเล่นแล้วครับ
แล้วกูไปลาด kill มึงตอนไหนวะ ไอ้เหี้ยมึงไม่เคยเลยนะเว้ย
ตอนที่ดึงอีนั่นมา
โอ้โหตัวเดียว เอากูขอโทษไปไปเอาดึงเอา
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอา อะไรของวิกฮะ
นะ damage ได้นะครับ
ไอ้สัส เฮ้ยหลบเลย หลบแบบ
เคลียร์ minion ดิ
ดิจิตอลเอ้ย
โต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 
อะไรของมึงเนี่ย
มึง
เอา
พากูหนีหน่อย กูไม่หิวอ่ะ
โอ้ยหิวว่ะเอาชิบหายตายอีกแล้วเอากูทำอะไรของกูเนี่ย
โอ้ยโตเอ้ย
กำเบย
โอ้ยขอบใจ minion
เอาบิดแข้งเอาบิดแข้งยังไงเอาบิดแข้งวิ่ง
โอ้พี่
เอายังเลือดเหลือไม่ถึง 50% ยังจะไปวิ่งถูๆไถๆเขาเอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอท็อก ก็ชุมเชิงไง
เอทอกจะอ้อมหลังไหม <laughs> เสียงเนอร์เลยเอทอกจะอ้อมหลังไห้ม
โอ ยมาเยอะมาเยอะ
ไม่รู้ ตายบิดแข้งไม่รอดเคสลีนซูม เอทอกทำไรโอ้โหเอทอกได้ไปแล้ว
รักกู
กำลังไป อย่าเพิ่งตายกันหมดขอสักตัวนึงไม่ ไม่เอานะเรียบร้อย
เหยียบเจ็บ
เอทอกเอาไปหมดเลย
อะไรอะเอ๊ะดอกเมื่อกี้ฝีมือเรา
<laughs>
กากจริงๆกล้าพูดเนาะมึงเกิดนี่ลิง
โอ้โห ไป เอาป้อมเลย
ไอ้ถอกแม่ง10 ตา 0นะฮะ มึงไอ้หิวไอ้โต้ตายฟรี
อุ้ยตาย
ฮะ
สองตามึงอะ
เอาสองตาเอง
เฮ้ยอย่าพลาดพึงอย่าพลาดพิงกู
นี่แน่เอาไอ้เหี้ยกูไม่ได้แถมจะตายด้วยไม่ได้แถมจะตายด้วยเพราะโดนป้อมยิงดีกระโดดทัน
ซัพพอร์ตมาแต่ไกล
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ไอ้โต้นี่กูพาตีมาให้กระชาก
หาตีนเลยเราอย่าล่อมันมาอย่า
เฮ้ยมันไม่มีอันติแล้วมันใช้ไปแล้ว
ฮะเหรอไม่ทันแล้วกูกลับแล้ว
อีบตีนมาแล้วเร็ว
แต่ที่โอ้ยมันมาหน้าหลังเลย
เล็ง
อีไม่ต้องวางดักมันก็ได้
วูคง วูคงก็ฟาร์มป่าอยู่นั่นน่ะ
เออใช้กับบิงดีกว่า
โอเคโอเค
แอบอะนะ
แถบอ่ะนะ
ถ้าแถบจะตี 4 วิ 3 2 1วางไหน
ไม่อย่าพึ่ง
3 2 1วางไหนกูนึกว่ามึงจะวางเลย <laughs> มึงจะนับทำมอย เอาดึง
ไม่ต้อง
ไปต้องวางแล้ว
ดึงอย่างนี้ก็งาม
ไอ้โต้ ดอกโต้
เอาสโลว์ผิดตัวอีกเอา
ไม่ต้องห่วงกูแทงตัวนี้ให้อยู่เว้ยเอาไม่กดอันตีแล้ว
ทำไมไม่เอาคนละตัวเนี่ยมึงไปช่วยอีบี
ขอแทง
อีเหยียบแถบไอ้นี่
อีฟซูมได้ไปแล้วโอ้โหหงายท้องไปเลย
ไม่เป็นไรไม่
เอา
อีฟสวยมากอีฟ
แล้วตะกี้
ยินถอยหลังยินถอยหลัง
โอ้แล้วทำไมตะกี้กูไม่ได้แล้วตะกี้กูติดอะไรวะ
อีฟมันยิง skill หนึ่งใส่
โอ้ยอีฟแม่ง อีเคทลีน
ถ่ายรูปสวยมาก
ทำไมเคทลีน
มึงรวยแล้วมึงก็แบ่งเพื่อน
ใครรวยอ่ะอุ้ย
มึงนี่แหละ
รวยเลยอ่ะ
ใครรวยผวนทีเป็นเรื่องเลยเนี่ย โอ้โหเอท็อกแม่ง มาว่ะ มีดีที่ damage อย่างอื่นแม่งไม่มีเลยเอา Syndra ยังไง ยังไงโอ้โหเอท็อกฟัน เอายังจับภาพไม่ทันเสือเกิดก่อนชิบหายอยากดูซะหน่อย
ไม่หรอก รับแทน
เอาโอ้โหบิ๊กดึงไม่โดนอีกแล้ววะ เอาเจอตีนเอาแต่ก็ยังได้
ขอแล้วนะเนี่ย
แล้วบิ๊กดังได้ด้วยนะ อ้าวบิ๊กมันมี
กูจะไปช่วยทันปะวะ
ulti บิ๊กเพื่อนบิ๊กวิ่งเพื่อน อ้าว
ครับแม่โอ้โห
บิ๊กไม่รอด <laughs> บิ๊กบอกครับแม่
ก็แม่เรียกอะ
แม่เรียกด้วย ไปการบนดีกว่าไปการบนดีกว่าแต่กี้มึงเพิ่งลาดกูไป มึงไปการบนเลย
เดี๋ยวเด้ใจเย็นเด้
เฮ้ยจริง เอากูหิวอีกแล้วแม่งกดอันติไปทำไม
มันมาหากูหรือมาหาพวกมึงเนี่ย
ถอยสิครับถอยสิครับไปยืนทำไมตรงนั้นระบิดแข็งอ้าวอ้าว อ้าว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 
โอ้ตรงตีนไหมฉันเดี๋ยวนี้ฉันชอบกินตีน เยอะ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 ด้วย
เกือบไปเกือบไป
แอนชอบลาส
แม่งอยู่กันเต็มหญ้าเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูยิงรถไอ้นี้ให้เลย
รถอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยมึงไปดึงทำไมอ่ะ ดึงก็ดึงอ่ะดึงกูก็เอาอ่ะ
เออตายเฮียดีๆไม่เอา
เออ กู ไม่กูนึกว่ามึงจะดึงบิดแข็งเอ้ยไม่ใช่นึกว่ามึงจะดึงไอ้นั่น อะไรวะไทดาเมีย
โอ้ โห
โอ้ยกระตุกเลยกระตุกเลย
เป็นไงบารมีอีกแล้ว
เกือบโอเคครับบิดเขาถือเขาเรียกว่าบิดแข็งมือผีแล้วกันนะเอาชนะ
โอ้โห
win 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 กดยอมแพ้ซะด้วย victory เลย